สายบุญสาย YouTube มาดูต้นจมูกหมู ต้นจมูกหมูสรรพคุณทางยา แก้หวัด ใส่กาหารก็ได้ลาบหมูก็ได้ลาบเป็ดก็ได้แต่ว่าสรรพคุณทางยานี่ ต้มกิน แก้ไขหวัด แก้ระบบทางเดินลมหายใจเป็นพืชผักสวนครัว รั่วกินได้ ต้มกินกับน้ำ ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่จมูกหมู7 ใบ อันนี้เขาไว้ลองถุง
น่า
นี่กุ้ยช่ายบ่
ใช่เลย
นี่มือเดิม
ใช่ได้
อันนี้ก็นี่
เออจิงกามจิงกาม
กระจิงกามก็
นี่
แก้ระบบ เลือดลม
ลวกไง
กระจิงกาม
ลาบ ลาบกอยหู
ใส่ลาบก็ได้ก้อยก็ได้
ลาบกับ
นี่จมูกหมู เป็นพืชผักสวนครัว
กินน้ำพริกอร่อย
นี่แล้วก็เอามาต้มกิน แล้วก็กระจิงกาม
จิงกามต้มน้ำพริก
จีกามก็ใส่ต้ม ดื่มได้แก้ระบบทาง ลมหายใจ สมุนไพร ผักสวนครัวแต่เป็นสมุนไพรอย่างดี ใส่ตะไคร้ต้มแล้วก็ ต้นจมูกหมู และกุ้ยช่าย สายบุญสายทูปท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้ให้แล้ว ให้พ้นภัยจากโรคร้ายทั้งพวง ให้ปลอดภัยจากโควิดร้ายทั้งพวงจ้า